สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้โลนั่งอยู่บนฝากระโปรงนะครับผมชิลๆหล่อๆ cool ๆให้เหมาะกับรถสีดำ cool ๆคันนี้หน่อยอยากรู้ใช่ไหมว่าคันนี้คือคันอะไรนั่นก็คือแป๊บหนึ่งเปลี่ยนกล้องก่อน ตันตันตันนี่นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Corolla Altis ครับเป็นปี 2016 แต่ปกติเราจะมีแต่เครื่อง 1.6G ใช่ไหมวันนี้ครับผมไปสอยคันนี้มาได้ครับเครื่อง 1,800 นะครับเป็นรุ่น 1.8E ปี 2016 ครับเร็วแรง E85 กระชากปูดปาดปาดปูดมากๆจ้ะแม่ ไปดูกันครับว่าภายในภายนอกเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่ม ตรงนี้ครับ ไฟด้านหน้าครับ ชัดเจนนิดนึงนะครับอาจจะตรงนี้อาจจะเห็นไหมครับมันจะเป็นคราบมันไม่ใช่เป็นคราบมันมีความแบบ เหลืองมันไม่เหลืองนะ มันเป็นฝ้านิดๆนะครับ แต่ก็ตรงเนี้ยใสสว่างแจ๋วมากๆครับผม โครเมียมตรงกระจังหน้าไม่มีรอยเลยครับ ไฟด้านหน้าเป็นเหมือนกันครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับข้างล่าง ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับ รอยข่วนแมวก็ยังไม่เห็นเลยนะจ๊ะ ถือว่าดีมากๆเลยครับ ตรงช่องระบายน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับตรงนี้ดีครับผมไม่กรอบไม่แตกไม่แห้งไม่ด้านนะครับ แต่ก็มีสีเฟดไปนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะแต่ยังสภาพดีอยู่คันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 บาทอย่าเพิ่งตกใจไปเด้อราคาดีเชียว สำหรับตัวยางนะครับคันนี้เป็นยางมิชลินนะจ๊ะแล้วก็เป็นขอบ ล้ออลลอยจากโรงงานขอบ 16 ครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะ นี่นะครับ ไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ตรงนี้ครับจะมีสีที่เฟดออกไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นสีดำตรงนี้ปกติตรงนี้จะเจอแดดเลียไปนิดนึงนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ตรงนี้จะมีรอยข่วนแมวนิดนึงนะครับ ไปกันต่อครับ สภาพโอเคเลย สำหรับแม็ก ฝั่งนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ นิดนึง แต่สำหรับผมผมว่ามันไม่ได้แย่นะตัวแม็กอะ มองบางทีแทบไม่ได้เป็นจุดสนใจเลย อย่างหนึ่งราคาแค่ 400,000 กับ 9,000 บาทด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดกระโปรงให้นะจ๊ะ First เปิดเข้ามานะครับ คันนี้น่าจะยังไม่ได้ล้างแน่ๆเลย นี่ครับ เดิมๆจากโรงงานพร้อมยางอะไหล่และก็สแปร์ต่างๆนะครับแม่แรงปัจแจทุกอย่างยังอยู่ครบครับผม ให้ดูตรงพวกหัวน็อตต่างๆกันหน่อยดีกว่า จุดแต้มอาร์คนะครับ น็อตนะครับ ตัวบุต่างๆก็ยังดีอยู่เลยนะครับ สำหรับคันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครหนองจอกมีนบุรีนะครับ เข้าไปที่ด้านในกันบ้างดีกว่าครับตรงนี้เปิดประตูมาฝั่งคนขับนะครับก็ให้ดูกันก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.8e นะตัว E ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับภายในจะเป็นเบาะผ้าตรงนี้ก็เป็นผ้ากาวไม่แห้งไม่ลุกไม่หลุดไม่ลุ่ยนะครับผ้ายังดีอยู่แล้วก็พวกปุ่มอะไรเงี้ยครับยังอยู่ในสภาพที่ดี ตอนนี้มีรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับมองด้วยตาเฉยๆก็แทบมองไม่ออกนะครับ นี่ก็ตามพวกแบบ ด้านในขอบประตูนะครับ ยางไม่ใช่ยางเบาะนะครับมีการย่นของผ้ามานิดนึงนะครับยวบตัวมาเล็กน้อยนะครับเกิดจากการใช้งานเนาะคันนี้เป็นปี 2016 นะครับแต่ว่าตัวผ้าและตัวตะเข็บ ยังใหม่สะอาดอยู่เลยนะครับ ให้ดูนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเก่านะครับเดิมๆเขาคุมผ้ามานะครับไปซื้อพวกเบาะผ้าตัวอะไรเงี้ยมาคุมเบาะอีกทีหนึ่งก็เลยค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆดูรถก็ต้องดูอันนี้กันใช่ไหมครับ แต่ก็คืออยากให้มั่นใจนะครับว่าผมคันไหนที่ผมไม่ได้แกะไม่ได้แปลว่ามีตำหนิเด้อคือเปิดทุกคันมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับมันเป็นเกรดและมาตรฐานของเต็นท์รถของเรานะจ๊ะ เก็บก่อนเริ่มสตาร์ทรถกันดีกว่าครับ ดูจากไฟสถานะนะครับ มีอะไรผิดปกติไหมเอ่ย ไม่มีนะครับมีแค่ไฟรัดเข็มขัดกับไฟเบรกมือครับผมแล้วก็ระยะทางที่ใช้ไปก็ตามนี้เลยครับ186679นะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยครับตรงนี้ก็มีการตกแต่งมาเล็กน้อยนะครับให้เข้ากับตัวอุ้มฝ่ามือนะครับมีความนิ่มกว่าปกติเมื่อเทียบกับตรงนี้นะครับก็จับได้สบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมีทั้งสองฝั่ง ส่วนพวงมาลัยข้างบนแน่นครับแดดไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะจ๊ะสภาพยังดีงามอยู่เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ทุกอย่างยังปกติอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังปกติอยู่นะจ๊ะปุ่มกดมีให้ครบนะครับนี่ตัวนี้ ผมลองปรับกระจกนะครับ ฟังจากเสียงแล้วเงียบลื่นไหลปกติครับ โอเคครับไปต่อกันที่กระจกด้านข้างดีกว่า กระจกด้านหลังมีเสียงนิดนึงนะครับ เสียงจากการไม่ค่อยได้ใช้งานแน่นอนครับผม แต่ว่ายังลื่นปกติอยู่นะครับ โอเคสำหรับคอนโซลด้านบนนะครับ ถือว่าดีเลย ด้านข้าง ประตูด้านข้างก็สภาพดีมากครับ ใช้งานน้อย มาดูกันที่ตรงนี้ดีกว่า แอร์เย็นฉ่ำมาก เครื่องเสียงครับ สามารถเล่นอะไรได้บ้างพื้นฐานของปี 2016 ครับผมก็วิทยุ FM AM CD ครับ แล้วก็จะมีที่เสียบสาย AUX แล้วก็ USB นะครับ ยังไม่สามารถต่อบลูทูธได้นะ แอร์ปรับจะเป็นแบบมือหมุนครับผม อันนี้โอเคที่เสียบไฟนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ยังสภาพสวยมากมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวฐานเกียร์นะครับ ที่เห็นพวกนี้จะเป็นคราบของการลงแว็กซ์นะครับผม เพิ่งลงแว็กซ์ไปให้นะจ๊ะ อ่ะ เปลี่ยนเกียร์ให้ดู ลื่นไหลนะครับ สักรอบ โอเค นี่ก็มีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะครับ การรับประกันต่างๆ แล้วนั่นก็คือคู่มือสำหรับการรับประกันคู่มือการใช้งานนะครับ ต่อด้านหลังกันนะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น กันสาดเล็กๆน้อยๆนะครับ สีอาจจะแบบว่าซีดลงไปนิดนึงนะครับ เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลย นี่สัญลักษณ์โคโรล่านะครับ เจ้าของเดิมเขาก็ติดแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ถอดออกอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ สภาพ ที่กันเด็กมือบอลนะจ๊ะ <laughs> นี่ไงครับ พวกแต้มสียังคาอยู่เลย ความหนาของเบาะด้านหลังนี่ใช้งานน้อยมากๆจริงๆนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะ ต้องบอกก่อน แล้วก็คนใช้งานนะครับ ใช้งานน้อย ด้านหลังแทบไม่ได้ใช้ขับคนเดียวนะจ๊ะ ส่วนเบาะอย่างที่เห็นเลยครับ ขาวมากสะอาดมาก เขาเอาผ้าคลุมอะครับ คลุมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มั่นใจในเรื่องของความขาวครีมของคันนี้ได้เลย เข้ามาด้านหลังครับ ก็นั่งสบายมากจริงๆนะครับ ด้วยความเป็นเบาะผ้าระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีด้วย แล้วก็เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีนะครับ ก็สบายใจ เอาหัวยันนอนยันได้เลยนะครับ ว่าครีมมากขาวมากสะอาดจั๊วะบัวบะมากเลยนะครับ ภายในผมก็เลยให้คะแนนไปอยู่ที่ประมาณ 9 เต็ม 10 นะครับ มีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆ บางทีต้องซูมด้วยแบบกล้องด้วยนะ บางทีถึงจะเห็นนะครับ เพดานขาวสะอาดไม่มีคราบแล้วก็ไม่มีรอยอักขระหรือว่าลงยันรอยต่างๆนะครับ อ่ะให้ดูกันตรงนี้หน่อย กว้างจริงนะครับ อันนี้คือเหลือเยอะมากแล้วก็ข้างหน้านั่งสบายมากๆเลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่ารถของเรา ALTIS ทุกคันไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอน ไม่มีตัดแต่งไม่มีติดแก๊สเข้ามานะครับ คันไหนที่ติดแก๊สก็บอกแต่ว่า ตั้งแต่ทำมาก็ยังไม่มีคันไหนที่ติดแก๊สเข้ามานะครับ ซึ่งรถของเราไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนก็จะเป็นรถบ้านไม่ก็รถสำนักงานนะจ๊ะสบายใจได้ครับผม เดี๋ยวเรากระโดดไปที่ห้องเครื่องกันดีกว่า ไปฟังเสียงกันว่าเป็นยังไง เข้ามาดูที่ห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับเปิดแอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อย ให้ดูความตึงของสายพานกันหน่อยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ตึงไม่หย่อนไม่ย้วยแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันใด ๆ ไหลรั่วซึมออกมานะครับ สังเกตได้ พวกจุดแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ที่เดิมของมันนะครับ แล้วก็ตัวน็อตอ่ะผมซูมเข้าไปข้างในให้นะครับ อาจมีฝุ่นบ้างนะครับ ระดับน้ำนี่นะครับอยู่ที่ฟูลนะครับ ก็ก่อนออกเช็คให้อีกรอบอย่างแน่นอนนะครับผม นี่แผงรังผึ้งนะครับ ชึบชึบ อ่ะดูฝากระโปรงกันหน่อย เครื่องเดินนิ่งเงียบเรียบนะจ๊ะ สำหรับใครที่กำลังสนใจคันนี้อยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อโลมาได้ครับ 0633629154 หรือโทรมาที่บริษัทได้ครับผม 0950304555 นะครับ มีเอาติดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งปี 2016 ปี 2017 ตัวหน้า Minor Change แล้วก็มีเครื่อง 1,600 แล้วก็เครื่อง 1,800 อย่างคันนี้นะครับ สนใจติดต่อกันมาได้ตลอดเวลานะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเสรีไทยรถสวยของเราไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้โฮโลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย